เรียบร้อย ตอนนี้เป็นแบบทดสอบละ ในกรณีที่เป็นแบบทดสอบจะเห็นว่าจะมีแถบขึ้นมาตรงนี้ครับว่าเป็นเฉลยคำตอบนะครับ ข้อสอบของเราตอนนี้ยังไม่ได้ทำการเฉลยคำตอบที่ถูกต้องไว้ จากนั้นครับเราจะต้องทำการไปเฉลยคำตอบของข้อนี้ครับ คลิกที่เฉลยคำตอบ คลิกเลือกคำตอบที่ถูกต้องครับของข้อนี้ จากนั้นเราจะต้องไปทำการกำหนดคะแนนว่าในคำถามข้อนี้เราจะให้คะแนนเท่าไหร่นะครับ ในที่นี้ผมจะกำหนดเป็นหนึ่งคะแนนนะครับ เมื่อเราทำการเฉลยคำตอบแล้วที่ถูกต้องแล้วนะครับ แล้วก็กำหนดคะแนนแล้ว จากนั้นคลิกปุ่มเสร็จสิ้นครับ เลือกที่จำเป็นครับ เปิดความจำเป็น เนื่องจากว่าเราจะต้องบอกเอ่อกำหนดค่าไว้ว่าจำเป็น เนื่องจากว่าเราจะต้องบังคับให้ผู้เรียนนั้นตอบคำถามนี้ ก่อนที่จะส่งคำตอบหรือส่งข้อสอบแบบฟอร์มนี้มาสู่เรานะครับลำดับต่อไปครับ คลิกที่จุดจุดจุดแนวตั้งตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการสลับลำดับของตัวเลือกนะครับ อย่างที่บอกว่าเมื่อผู้ใช้เข้าไปทำครั้งที่สองเนี่ยในการสอบซ่อมเนี่ยนะครับ นักเรียนเข้าไปทำครั้งที่สองในการสอบซ่อมเนี่ยลำดับตัวเลือกตัวนี้มันจะสลับกันนะครับ มันจะไม่มันจะไม่ถูกเรียงอย่างนี้นะครับ จากนั้นคำถามข้อที่หนึ่งเนี่ยเห็นไหมครับ เราได้ละ ได้ข้อสอบมาหนึ่งข้อละ ต้องการสร้างข้อที่สองเราก็ไปที่เพิ่มคำถามครับ จากนั้นเราก็ทำการพิมพ์ข้อคำถามลงไปนะครับ เมื่อพิมพ์ข้อคำถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นครับ เปลี่ยนรูปแบบของคำตอบครับ ให้เป็นหลายตัวเลือก เมื่อเปลี่ยนรูปแบบของคำตอบให้เป็นหลายตัวเลือกแล้ว จากนั้นครับ ให้พิมพ์ตัวเลือกลงไปคำตอบลงในตัวเลือกนะครับ จากนั้นครับ คลิกที่เพิ่มตัวเลือกแล้วพิมพ์ตัวเลือกที่ต้องการลงไป เห็นไหมครับคลิกที่เพิ่มตัวเลือก ครับ จากนั้นเลื่อนลงมาครับ เมื่อเราได้คำถาม ได้ ตัวเลือกเรียบร้อยแล้วจากนั้นไปเฉลยคำตอบที่ถูกต้องครับคลิกที่คำว่าเฉลยคำตอบ คลิกเลือกคำตอบที่ถูกต้อง จากนั้น ทำการปรับคะแนนเห็นไหมครับคะแนนยังเป็นศูนย์อยู่ทำการปรับคะแนนครับว่าจะให้ข้อนี้เท่าไหร่ เมื่อเฉลยข้อถูกแล้วทำการปรับคะแนนแล้วจากนั้นคลิกปุ่มเสร็จสิ้นครับ แล้วเลือกจำเป็น คลิกที่ปุ่มจุดๆๆตรงนี้นะครับแล้วเลือกสลับลำดับของตัวเลือก ในข้อนี้ด้วย เห็นไหมครับ เราได้ข้อสอบมาสองข้อละเดี๋ยวเราจะทดลองทำสัก สามข้อนะครับ ทำอีกหนึ่งข้อ คลิกที่ ปุ่มเครื่องมือเพิ่มคำถาม ไหมครับ พิมพ์ข้อคำถามลงไปครับ จากนั้น มากำหนดรูปแบบของคำตอบหรือตัวเลือกว่าเราจะให้เป็นคำตอบแบบไหนในที่นี้เราก็เลือกเป็นหลายตัวเลือก แล้วก็พิมพ์ตัวเลือกลงไปครับว่า จะให้มีช้อยลวงอะไรบ้าง จากนั้นมาดูที่ ด้านล่างครับ เมื่อได้คำถามเมื่อได้ ตัวเลือกแล้วจากนั้นครับไปเฉลย คำตอบที่ถูกต้องนะครับคลิกที่คำว่าเฉลยคำตอบ เลือก ช้อยที่ถูกต้อง นะครับ จากนั้นครับไปกำหนดส่วนของคะแนน คลิกเสร็จสิ้น เลือกจำเป็นนะครับ แล้วก็เลือกเพื่อที่จะสลับลำดับตัวเลือก เราได้ข้อสอบออกมาสามข้อด้วยกันนะครับอันนี้ทดลองทำก่อนนะครับ ได้ข้อสอบแล้วสามข้อ จากนั้นครับ ฟอร์มนี้จะเห็นว่าเป็นฟอร์มไม่มีชื่อเห็นไหมครับ เราจะทำการตั้งชื่อฟอร์มนี้ให้เป็น แบบทดสอบหน่วยที่หนึ่งนะครับเราก็คลิกที่ หัวของฟอร์ม จากนั้นครับก็มาคลิกที่ตรงฟอร์มไม่มีชื่อ ระบบจะทำการนำส่วนที่เป็นหัวของฟอร์ม มาตั้งเป็นชื่อของฟอร์ม เห็นไหมครับ เปลี่ยนไปละ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราได้รูปแบบของฟอร์มที่เป็นแบบทดสอบ เป็นแบบทดสอบเรียบร้อยละ พร้อมที่จะให้นักเรียนทำและให้คะแนนละนะครับ จากนั้นเรามาดูก่อนว่าฟอร์มนี้ถ้าไปสู่ interface หรือหน้าจอของเด็กนักเรียนนั้นจะเป็นรูปแบบไหนนะครับ เราก็มาทดลองดูได้ว่าฟอร์มนี้จะเป็นรูปแบบไหน มาที่แสดงตัวอย่างครับ คลิกที่ปุ่มรูปที่เป็นรูปดวงตานี่นะครับ ก็คือการแสดงตัวอย่างของฟอร์ม คลิกลงไป เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นฟอร์ม ในรูปแบบที่นักเรียนจะเจอนะครับ ตรงจุดที่เป็นจุดดอกจันสีแดงๆ ตรงนี้นั่นก็คือเป็นการระบุว่าจะต้องมีการเลือกหรือกรอกข้อมูลลงไป ระบบถึงจะให้ผ่านให้คลิกส่งได้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือรูปแบบของฟอร์มนะครับ เดี๋ยวปิดหน้าต่างการวิวฟอร์มลงไป จากนั้นครับ เราจะพักฟอร์มนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราจะทำการนำแบบทดสอบนี้ เอาไปไว้ใน Classroom ของเรานะครับ เราจะทำการนำแบบทดสอบนี้ไปไว้ใน Classroom ของเรา ปิดฟอร์มลงไปครับ จากนั้นครับเราก็จะได้ฟอร์มแบบทดสอบหน่วยที่หนึ่ง เห็นไหมครับ ฟอร์มที่ชื่อว่าแบบทดสอบหน่วยที่หนึ่ง อยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าระดับชั้นม สี่ ซึ่งอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเทคโนโลยีออกแบบ และถูกเก็บไว้ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่าเก็บแบบทดสอบที่อยู่บน Drive ออนไลน์ของเรานั่นเองนะครับ จากนั้นเราจะทำการไปที่ห้องเรียนออนไลน์ของเราครับ คลิกที่แอป Google เลื่อนมาที่ Classroom ครับ คลิกเลือก Classroom ตอนนี้จะเปิดแท็บใหม่เห็นไหมครับ จะเปิดแท็บใหม่ตรงนี้ กลับมาที่ Classroom แล้วละ หลายวิชาที่เราต้องการเอาฟอร์มแบบทดสอบนี้ไปไว้นะครับ จากนั้นครับ เราก็จะไปที่งานของชั้นเรียน เราจะเอาแบบทดสอบนี้ไปไว้ในหน่วยไหนนะครับ เราจะเอามาไว้ในหน่วยที่หนึ่งนะครับ ก็คลิกที่ปุ่มสร้าง เราจะสร้างงานหรือสร้างงานแบบทดสอบก็ได้ในที่นี้ผมจะเอาไปทิ้งไว้ในรูปแบบของงานแล้วกันนะครับ คลิกว่างานนะครับ ตั้งชื่องานตรงนี้ว่าเป็นแบบทดสอบ หน่วยที่หนึ่ง นะครับ จากนั้นสิ่งที่เราจะนำเข้ามานะครับสิ่งที่เราจะนำเข้ามาตรงนี้ ก็คือ เราจะทำการไป เพิ่ม นะครับ เพิ่ม ข้อสอบที่ Google Drive เห็นไหมครับ เลือก Google Drive จากนั้นครับ ไปดูว่า งานของเราอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับไปที่ Drive ของฉันครับ Drive ของฉัน จากนั้น ไปที่เก็บแบบทดสอบ เข้าไปในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า เทคโนโลยีออกแบบ เข้าไปในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ระดับชั้นม สี่ จนเห็นฟอร์มแบบทดสอบของเรา นะครับจากนั้นครับคลิกเลือกฟอร์มแบบทดสอบที่เราต้องการ แล้วคลิก ปุ่มเพิ่ม แบบทดสอบของเราก็จะถูกเพิ่มเข้ามายัง ภาระงานตรงนี้นะครับจากนั้นเราบอกว่า เราจะทำการ ให้แบบทดสอบตรงนี้ นะครับ ให้แบบทดสอบตัวนี้ มีคะแนนเท่าไหร่ นะครับก็คือให้นักเรียนทุกคน และมีคะแนนเท่าไหร่มีคะแนนเต็มสามคะแนนนะครับเมื่อกี้ทำให้สามข้อสามคะแนนนะครับให้สัมพันธ์กัน นะครับจากนั้น มีกำหนดระยะเวลาไหมผมบอกว่าทำตอนไหนก็ได้เราไม่กำหนดระยะเวลานะครับเอาไปไว้ในหัวข้อไหน เอาไปไว้ในหัวข้อของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง นะครับ จากนั้น ได้แบบทดสอบออกมาแล้วนะครับมีคะแนนทุกอย่างเรียบร้อยทดลองครับมอบหมายไปเลย ในส่วนของแบบทดสอบก็จะมาอยู่ตรงหน่วยการเรียนรู้ที่เรากำหนดไว้ นะครับ เราก็ทำการย้ายแบบทดสอบตัวนี้ลงมาเพราะว่า ให้เด็กได้ เรียนรู้อย่างเป็นลำดับนะครับ ย้ายลงได้นะครับ นี่คือส่วนของการสร้างแบบทดสอบแล้วนำแบบทดสอบ มา ไว้ในห้องเรียนออนไลน์ในหน่วยการเรียนรู้ที่เราต้องการ ส่วนวิดีโอถัดไปนะครับเราจะมาดูว่าถ้า นักเรียน ทำงานทำใบงานเสร็จแล้วทำแบบทดสอบเสร็จแล้วคุณครูจะให้คะแนนอย่างไร นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันใน คลิปวิดีโอถัดไปครับ